สงวรภาพมาจากอำเภอนาเชือกมหาสารคาม
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ยี่สิบห้า
ก็ร่วมทำบุญในวันนี้หนึ่งร้อยบาท
กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับวันนี้ผม
ท่านต่อมาก็มีคุณแม่ทองแดงสงครามมาจากบ้านวังหิน
ขอนำทุกท่าน
อำเภอเปือยน้อยขอนแก่นก็ร่วมทำบุญในวันนี้สี่สิบบาทนะครับ
มาเที่ยวงานนะครับมาชมงาน พระธาตุนาดูนนะครับที่จังหวัดมหาสารคาม
ท่านต่อมาก็มีนายณรงค์ฤทธิ์แสงฉายา
ซึ่งงานก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ถึงวันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ
ก็ร่วมทำบุญในวันนี้สี่สิบบาท ต่อมาก็มีเด็กหญิง สุพิศรานะครับแสงฉายาก็ร่วมทำบุญในวันนี้สี่สิบบาทนะครับ
วันนี้ก็ มีพี่น้อง มาเที่ยวกัน เยอะนะครับ
ครับต่อมาก็มีนางสาวจันจิราชนะหาร
ก็ นำทุกท่านไปชมบรรยากาศกันนะครับ
และก็นายพีรศักดิ์นะครับรุ่งพิชัยรัตน์มาจากบ้านหนองใหญ่ ตำบลยางลังจานอำเภอเมืองมหาสารคามก็ร่วมทำบุญในวันนี้ห้าสิบบาทนะครับต่อมาก็มีนาย นายสมรักนะครับคุณแม่ทวิน กิจสคมนะครับมาจาก บ้านหนองใหญ่ตาแก่งนะครับ มาจากบ้านหนองใหญ่นะครับตำบลยางลังจานก็ร่วมทำบุญในวันนี้หกสิบบาทนะครับ ต่อมาก็มีคุณวาสนาพิราวุธ มาจากบ้านโพชันนะครับตำบลนางงามอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดก็ร่วมทำบุญในวันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อมาก็มีนางสาวกฎชพร นาเมืองรักนะครับมาจากตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดก็ร่วมทำบุญในวันนี้สี่สิบบาทนะครับ และท่านต่อมาก็มีนางสาครวงสมศรี มาจากบ้านลอยงตำบลโคกลามอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดก็ร่วมทำบุญในวันนี้สี่สิบบาทต่อมาก็มีคุณวันนีบุญหนัก มาจากบ้านเหล่ายุงโคกลามจตุรพักษ์พิมานร้อยเอ็ดก็ร่วมทำบุญในวันนี้สี่สิบบาทนะครับ ท่านต่อมาก็มีนางบัวคำพินทุนิบาทนะครับมาจาก บ้านไผ่เลขที่สี่สิบเก้าหมู่ที่ห้าตำบลมะค่าอำเภอกันทรวิชัยมหาสารคามก็ร่วมทำบุญในวันนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วต่อมาก็มีคุณโอไร สงเสริฐนะครับ มาจากเลขที่หกสิบเก้าบ้านโนนสวรรค์ตำบลโนนราศีบรบือมหาสารคามก็ร่วมทำบุญในวันนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับ
แสงสมจากพยัคฆภูมิสัยห้าสิบบาท
ครับต่อมาก็มีจ่าสิบตำรวจยงยุทธนะครับแสงสุรินทร์มาจากอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็ร่วมทำบุญในวันนี้หนึ่งร้อยบาทครับต่อมาก็มีนางลำไยแสงสุรินทร์มาจากอำเภอธวัชบุรีร้อยเอ็ด
ไป ไปเอาไปเอา อันนั้นมาได้ไหม
ก็ร่วมทำบุญในวันนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับต่อมาก็มีน้องโฟกัส ผาสุพรรณนะครับมาจากบ้านไผ่ขอนแก่นก็ร่วมทำบุญในวันนี้หกสิบบาทนะครับ ท่านต่อมาก็มีคุณแม่บัวลีภูเมืองแก้ว
นางสมศักดิ์นนทนันนะคะจากแกดำหนึ่งร้อยบาท
มาจากบ้านลมแฝดนะครับตำบลลมแฝดอำเภอกุจานมหาสารคามก็มาร่วมทำบุญในวันนี้สองครอบครัวก็ห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาก็มีคุณหนูกัน
คุณสมชายคุณธาราทิพย์จันทาพิมพ์นะคะหนึ่งร้อยบาท
เวทรัตน์นะครับมาจากบ้านหนองบัว
เด็กชายอนุชาจันทาพิมพ์
ท่านก็ไม่ได้ระบุจำนวนก็ขอขอบพระคุณนะครับ
หนึ่งร้อยบาท นายแสงทองนางละพินภู ภูเดคำนะคะหนึ่งร้อยบาท
ต่อมาก็มีนางราตรีสุขพันธ์มาจากบ้านหนองวงครับ
นาย เนนิต โคตรแสงนาง
อำเภอบ้านโนนสุวรรณจังหวัดร้อยเอ็ดก็มาร่วมทำบุญในวันนี้สองครอบครัวก็สี่สิบบาทนะครับ
โคตรแสงโคตรตาแสงนางฤดีพันนาง ห้าสิบบาท
ต่อมาก็มีพ่อบุญสุข
ไม่มีชื่อนะคะจากบ้านคลองสอง
คุณนุดาครับ
สี่สิบบาทนางเพียงพินโยคามนะคะ
มาจาก
อำเภอภูสิงห์ร้อยบาท คุณสุธีศรีภูสองห้าสิบบาท คุณสยามวัฒนาวิทย์ นางสาวเพียรธิดาสุขโศก นางศรีภูศรีวิสาหนึ่งร้อยบาท
ตอนนี้ก็มี พี่น้องนะครับมาเที่ยวงานกันเยอะเลยนะครับ กำลังเวียนรอบองค์พระธาตุอยู่นะครับ ก่อนอื่นต้องบูชาดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะครับ
นะครับต่อมาก็มีคุณแม่ตันแดนไทย มาจากบ้าน บ้านเดียวแก่นะครับตำบลหนองภูเขา บ้านหนองภูเขาก็มาร่วมทำบุญวันนี้ ต่อมาก็มีคุณแม่ดวงจันทร์ จากบ้านหนองแก่นะครับ อำเภอบ้านหนองแก่ก็ร่วมทำบุญวันนี้สี่สิบบาทนะครับต่อมาก็มีนางสาวพัชราพร พิศราครอบครัวจากบ้านหนองบัวร้อยเอ็ดก็ร่วมทำบุญวันนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับ
โอ้ยโทษ <laughs> ตำกัน
สมชายศรีวิเศษนะคะจากบ้าน บ้านโดนนะคะบ้านนาหนึ่งร้อยบาท เด็กชายธนกร ชาวไทยสงนะคะจากนาดูหนึ่งร้อยบาท คุณชายศรีวงศ์จากบ้านนาจากบ้านโดนหนึ่งร้อยบาท นางสาวราตรีสัมพันธ์จากบ้านภูวิเศษหนึ่งร้อยบาท นางบัวลอยนางสุพรรษาสุขเสริฐโชนะคะครอบครัวหนึ่งร้อยบาท
ได้เลย
แม่สาตาผูกใจ วิ วิสนนะคะ